เอาละฮะเราอยู่ในเกม New World นะครับทำไมต้องเอาละไม่รู้สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เราอยู่ช่องช่องอะไรวะ บี ดี Gamer นะครับ เราอยู่กับเกม New World ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปนะครับ หนึ่งกิโล ไปส่ง quest ยังไม่รู้อะไรมากเลยนะสำหรับเกมเนี้ย <laughs> รู้แค่ว่าค้อนแม่งเล่นสนุกแค่นั้นเองครับ เนี่ย <laughs> เนี่ย มันเหมือนแบบ แบบเสียงอะเนี่ย ใช่เลยเนี่ย แม่งแบบเสียงทอนะครับ โอ้เกมนี้มันทำอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ มันเป็นเกมแบบแนว เอ่อ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ วันนี้มันกำลัง beta อยู่นะครับ beta ในที่นี้เนี่ยก็คือเรามาเล่นนะครับ เล่นฟรีนะครับ รอบฟรี จุดเด่นครับ รูปภาพสวย ไม่ใช่รูป จุดเด่นภาพสวยครับ ภาพสวยนะครับ แล้วก็ระบบการต่อสู้ สมจริงนะครับ ต้องมีจังหวะจาโคนนะครับ มีจังหวะจาโคนในการโจมตีนะครับ เราจะเล่นโจมตีมั่วๆไม่ได้นะครับ อันนี้คือเข้าสู่เขตอะไรไม่รู้ แต่เราอย่าไปใกล้มันดีกว่า <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน <laughs> ระบบยานะครับ ระบบเก็บเลเวลนะครับ มันจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะระบบเก็บเลเวลมันจะมี rank mastery นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกอาวุธนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ในเกมทุกอย่างสร้างเองหมดนะครับ ต้องมาเก็บไม้เก็บฟืนนะครับ มีผลกับ อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดนะครับ ตัดไม้นะครับ ได้ไม้เท่าไหร่นะครับ เก็บหิน เก็บยา เก็บแร่นะครับ ทุกอย่างทำเองหมดครับ มีระบบการซื้อขายนะครับ แต่ว่าระบบการซื้อขาย ซึ่งตอนเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พากันมาล่าสัตว์มาอะไรนะครับ มันก็เป็นแบบ พูดง่ายๆอ่ะ สาย farmer ต้องชอบแน่นอนนะครับ ไอเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ สาย farmer เราชอบมากเลยนะฮะ เกมเนี้ย คือตอนแรกอ่ะ มีพี่ที่ทำงานเขาชวนเล่น เออ ตอนแรกว่าจะไม่เล่นหรอกนะครับ ก็เห็นว่ามันมีข่าวเกี่ยวกับการ์ดจอระเบิดอะไรเงี้ย แม่งก็เลยไม่กล้าเล่นเว้ย เพราะว่า <laughs> คอมมันก็แบบว่า สเปคแบบกลางๆมากเลยนะฮะ สเปคกลางๆ ปรากฏว่าพอได้เล่นแล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเกมที่ต้อง ต้องมีติดเครื่องไว้ว่ะ เออ ระบบอะไรมันก็ดีหมดนะ เนี่ย เราวิ่งเป็นเส้นตรงเนี่ยครับ มันจะมีพวก secret นะครับ เก็บบันทึกบันทึกอะไรเนี่ย เราไม่อ่าน ไม่อ่านไม่ใช่ไม่มีเวลาอ่านนะ ที่ไม่อ่านก็เพราะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เอาซะหน่อยวะ เวลสิบหกว่ะ เออ อืม เอา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เนี่ย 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 เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย มันไม่ได้กินง่ายนะครับ อันนี้เนี่ย มอนเนี่ย มอนไม่ได้กินง่ายนะ คลิกค้างมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอ้ย สำหรับคนที่ชอบเล่นนะ อืม เนี่ยเห็นไหม ระบบการต่อสู้อ่ะ เออ มันจะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้ามอนมันขึ้นเป็นตัวขาวๆอย่างเงี้ยนะเราให้ระวังเลย กระทุ้งอีกทีหนึ่ง เป็นไงล่ะ เก็บเนื้อไม่ได้นะครับ ต้องใช้ต้องเลเวลนะครับ level skill ยี่สิบห้า นะ level skill ยี่สิบห้า คืออะไรครับ กด K ขึ้นมาเลยครับ กด K นะครับ มันจะมี bio อันนี้มันเป็นรูปลักษณ์ของเรา company นะครับ ยังไม่มี เกมนี้นะครับ กิลมันเรียกว่า company นะ แบ่งเป็นสามฝ่ายนะครับ ต่อมาเป็น status ตามนี้เลยครับ อยากเล่นอาวุธอะไรจัดไปนะครับ อัพตามนั้น ต่อมาจะเป็น Mastery Waypoint ครับ ตัวนี้คือหลักการง่ายๆอ่ะ ใช้ค้อนใช้อะไรก็ช่างอ่ะ มันจะมีเวลของมันอ่ะ แล้วพอมันมีเวลปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เข้าไปอัพได้ เนี่ย มันจะมีสายสองสายอาวุธละสองสาย แต่ตอนเปิดเห็นเขาว่ามันจะมีพวกกระบองพวกอะไรเพิ่มขึ้นมา แต่เราลุ้นอยู่ ระบบเกมนี้ครับสำหรับคนที่อยากเล่นแรงค์ไอ้เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองธนูให้ดูสำหรับคนที่อยากเล่นสายยิงไกลมันจะมีปืนกับธนูนะ เอาง่ายๆก่อนตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน เอาหมูอ่ะหมูหมู นี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวลยี่สิบสามเลยวะเฮ้ยโหดไปป่ะ เฮ้ยเนี่ยเอาตัวนี้พอเวลสิบเจ็ด เนี่ย เนี่ย เนี่ยเราก็จะเราก็จะกึ่งแบบว่ายิงฟรีๆได้ เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่ถ้าเกิดอยากรวดเร็วนะ ชุดเกราะ armor อะไรต่างๆ เนี่ย แนะนำให้ใช้เป็น leather นะครับ เนี่ยเห็นไหมสายเลโกลัสครับ ยิงเร็ว ยิงได้ อันนี้คือโจมตีแบบปกติ กด X เก็บนะครับ สลับอาวุธหนึ่งสอง เดี๋ยวเราจะลงไปส่ง quest ตรงนี้ครับ ซึ่งมันต้องไปทางนี้ป่าวะ โอเค มันต้องไปทางนี้ว่ะ กดเท่ากับเป็นวิ่ง auto เกมนี้วิ่งโคตรไกลยังไม่มีระบบม้าพยานพาหนะนะครับ สามารถ fast travel ได้ตามจุดต่างๆ แต่เราต้องไปหามันก่อนนะครับ หาให้เจอก่อน ไม่งั้นไม่สามารถ fast ได้นะครับ เนี่ยเราทำ quest ค้างไว้เนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ยเดี๋ยวเราจะวิ่งไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะตัดจบคลิปนะครับ แนะนำคร่าวๆนะครับ รวมๆเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ Open World ของแท้ของจริงนะครับ แล้วก็มีทรัพยากรให้เก็บแบบหลากหลายมากนะครับ อยากจะทำอะไรก็สามารถ craft ได้ที่เมืองนะครับ ทุกอย่าง craft ได้ที่เมือง ตัดมาเลยนะครับ ตัดมาถึงเมืองทันทีนะครับ ในเมือง อ่า โอเคครับ ในเมืองนะครับ ถ้าเราจะ อันดับแรกที่เราต้องทำนะครับ ถ้ามี quest อยู่ใกล้ๆเมืองนะครับ เราควรไปเช็คอินก่อนนะครับ การเช็คอินนะครับ ก็จะมีโรงแรมนะครับ เนี่ย เห็นไหม จะมีโรงแรมครับ โรงแรมจะเป็นรูปพระจันทร์นะครับ เราสามารถวิ่งเข้าไปครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ได้นะครับ นี่ ปุ๊บ ถ้าเราเช็คอินปุ๊บ เราก็จะสามารถ fast travel กลับมาได้ การ fast travel หนึ่งครั้งเมื่อใช้นะครับ ใช้ fast กลับมาที่เช็คอิน จะมีเวลา สิบเจ็ด นาทีนะครับ ถึงจะ fast ได้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นตลาดกลางครับ มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงแรกๆ น่าจะมีแต่ขยะไปหาเองได้สนุกกว่านะครับ หาเองสนุกกว่าเยอะจริงๆ ต่อมาครับ เราอยากจะทำอาหารทำเสื้อผ้าได้หมดครับตรงนี้ อันนี้เอาไว้ทำเสื้อผ้าชาวบ้าน เรียกว่าเสื้อผ้าเบานะครับ ถ้าใส่พวกแนว leather อย่างเงี้ย มันจะสามารถตีลังกาได้นะครับ แต่ผมใส่เป็น Heavy Armor นะครับ มันก็เลยไม่สามารถตีลังกาได้ ตัวนี้ทำผ้าลินินนะครับ มันก็จะมีบอกว่า เนี่ย ตรงนี้นะครับ เลเวลของการ craft นะครับ เวลห้าสิบถึงจะทำได้ เวลร้อย เวลสองร้อยนะครับ อันนี้ก็เลเวลการ craft ก็สามารถทำได้ตั้งแต่ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นลินิน แต่ว่าคุณต้องมีไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ก็ไปหาเอาในป่า อยากหาก็ไปหาในป่า เดี๋ยวส่ง quest ก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้เข้ามาหลังร้าน โอเคครับ Thank you ขอบคุณครับ โอเคครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มันจะมีระบบบ้านด้วยนะ นี่ระบบบ้านครับ หลังนี้หนึ่งหมื่น ก็ถ้าไม่รวยอย่าซื้อครับ หลังนี้ เจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้า ครับ เรามีเงินเท่าไหร่ครับ เจ็ดพันห้า กด K ขึ้นมาครับ เอ้ย กด K หรือกดอะไรวะ กดแท็บ กดแท็บ มีเงินเท่าไหร่วะ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะเป็น เป็นน้ำยาที่สามารถใช้ในการ fast travel นะครับ ตอนนี้มี สามร้อย นะครับ ทับ หนึ่งพัน ตัวนี้มันจะเป็น part นะครับ repair part นะครับ เอาไว้สำหรับซ่อมอาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆ นานานะครับ มันก็จะมีหลายสายเห็นไหม มีของเขียวของฟ้าอะไรตาม rank กันไปนะครับ การจัดเก็บนะครับ การจัดเก็บทุกอย่างจะใส่ไว้ในช่องตัวละครนะครับ โล่เนี่ยใส่ถ้าไม่ได้เล่น ถ้าไม่ได้ใช้ดาบ ดาบโล่ก็ทำโล่สวยๆมาแขวนหลังก็ได้นะครับ ใส่ให้มันสวยๆเฉยๆให้มันคือๆนะ <laughs> แล้วก็ตรง <laughs> มีระบบ trade นะครับ มีระบบ trade นะครับ บอกว่าตอนนี้ strength เท่าไหร่ status อะไรนะครับ อยู่ตรงนี้ ระบบเงินนะครับ เงินระบบ coin นะครับ เงินนะครับ สูงสุดนะครับ ได้ห้า ห้าแสน ตอนนี้เรามีอยู่แค่พันสอง ตรงนี้เป็นคลังสินค้าครับ รูปกุญแจใหญ่นะครับ คลังสินค้าแต่ละเมืองนะ ใช้ได้เมืองนั้นเท่านั้นนะ สมมุติเราอยู่เมืองเนี้ยนะครับ แล้วเราจะไปเบิกเมืองอื่นไม่ได้ ของอยู่เมืองไหนไปเบิกเมืองนั้นนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะครับ สำหรับ สำหรับคนที่ถนัดแบบในแนวเหมือน เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ปกติที่เราเคยเล่นกันน่ะนะครับ มันจะสามารถ ฝากของเมืองนี้อ่ะสมมุติฝากของเมืองเนี้ยคลังเนี่ยมันเปิดได้ทุกเมืองอ่ะเปิดได้เหมือนกันทุกเมืองนะครับ อ่ะต่อมาครับตรงนี้เป็นที่ทำ อุปกรณ์เวทมนต์นะครับ ก็มียามานาอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นส่วนประกอบของคาถาใน rank ถัดๆไปนะครับ ต้องใช้ เลเวลการใช้ เวทมนต์ การ craft นะครับ เลเวลการ craft อุปกรณ์เวทนะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ อันนี้เป็นแต้มแบบตามเลเวล ตามเลเวลเรา อันนี้ คือที่ทำหนังครับ ที่ทำหนังก็คือเราฆ่าหมาป่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดู เนี่ย มันจะมีบอกนะ Leather working นะครับ ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ จัดไปครับ เราทำได้เก้าอัน โอเค ถ้าเราจะทำต่อก็กด continue เราไม่ต้องทำแล้ว หมดนะครับ ต่อมาครับ เป็น เป็น wood shop ครับ ตัวนี้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่ามา แล้วก็เอามาทำเป็น เป็นท่อนไม้ พอทำเป็นต้นท่อนไม้เสร็จปุ๊บนี่มันก็จะ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมี wood อะไรต่างๆนานานะครับ เราก็เก็บไม้ประเภทไหนก็ทำประเภทนั้น แต่ อย่าลืมเลเวลการ craft นะครับ เลเวลการ craft ต้องถึงนะครับ เกมนี้มีระบบตกปลาด้วยนะ มีทุกอย่าง
I greet you in wisdom and
สาย farmer น่าจะชอบครับ สาย farmer ชอบแน่นอน ระบบ quest ก็จะเป็นแบบเดินบอร์ดนะครับ เดินบอร์ดแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ทำ quest ปกติ ถ้าไม่อยากทำก็ farmer เต็มตัวครับ เวลขึ้นเหมือนกัน แต่เวลอาวุธไม่ได้นะ แต่ถ้าอยากได้เวล rank อาวุธด้วยก็ต้องล่าสัตว์ครับ ทุกอย่างขึ้นของใครของมัน ใช้ธนูก็ขึ้นแต่ธนู ใช้ค้อนก็ขึ้นแต่ค้อนนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเราอยากจะทำพวก Heavy Armor นะครับ มาทางนี้เลยครับ เป็นรูปทั่งเหล็ก นะครับ ตรงนี้ครับ เราสามารถทำได้ตามเลเวลเหมือนกัน เนี่ย เนี่ย ชุดมันจะเท่ขึ้น อืม ประเด็นน่ะ คือชุดมันจะเท่ขึ้น สามารถทำได้เลยนะครับ ถ้ามีครบนะ ตรงนี้มีครบหมดเลยนะครับ เนี่ย ถ้ามีครบนะครับ เราขาดเหล็ก เหล็ก tier สามนะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังทำไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า เวลเรามันอยู่ tier สองเอง นะครับ มันต้องเก็บเวลเพิ่มนั่นแหละ ถ้าอยากเท่ก็รีบเวลไปนะครับ รีบเวลรีบทำ quest ไปนะครับ โอเคครับ ระบบคร่าวๆมันก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันวันเปิดเซิร์ฟนะครับ